เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังแบบกวนเราทำให้เราแบบออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับต้องดูแลตัวเองนะหนึ่งในนั้นคือนอกจากสุขภาพเราต้องสมบูรณ์พักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้ครบหมู่แล้วยังมีดูแลเรื่องการล้างมือที่ถูกต้องท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาลองดูวิธีล้างมืออย่างถูกสุขลักษณะกันครับมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมครับทำมือเราให้เปียกซะก่อน แล้วก็ใช้สบู่ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวหรือสบู่ก้อนก็ได้นะครับแล้วเราก็ถูเนี่ยฝ่ามือกับฝ่ามือแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดนิ้วอย่างนี้ตามซอกนิ้วครับลูดนิ้วถูขึ้นถูลงตามนิ้วแบบนี้นะครับทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเนี่ยกำเลยครับ กำแล้วก็ ล้างให้ทั่วทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับขอหมุนนิ้วที่เรายังไม่ได้ลูดเขาคือนิ้วโป้งครับ เสร็จแล้ว ใช้หลังมือด้วยครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็เกาทั่วๆครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าฝ่ามือเราเนี่ยไม่ใช่เป็นผิวที่เรียบนะครับจะขรุขระขรุขระเมื่อขยายลงแล้วไวรัสอาจจะอยู่ในมือก็ได้อย่างที่บอกครับ เกาไปทั่วๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ข้อมือทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาประมาณสักยี่สิบวิแล้วเราก็ล้างออกครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ปิดซะแล้วก็เช็ดให้สะอาดผ้าสะอาดหรือว่าทิชชู่ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งส่วนผ้าที่เราใช้ก็ควรที่จะซักทำความสะอาดบ่อยๆตากให้แห้งครับกับแดดแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมครับถ้าเราต้องการที่ไม่มีสบู่แบบนี้ในเวลาฉุกเฉินเนี่ยเราอาจจะใช้ แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์แบบนี้ท่านผู้ชมครับฆ่าเชื้อที่มือทำลักษณะคล้ายๆกันครับแต่เจลเนี่ยอาจจะแห้งเร็วหน่อยท่านผู้ชมก็ทำเร็วนิดนึงนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเพียงวิธีง่ายๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองด้วยครับ